แป้งออนโอ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่างขวัญนำทรงบ๊อบทุยกลาง เทหน้านิดๆมาฝากทุกคนนะคะ ซึ่งวันนี้ เป็นเคสงานที่ผมเขาเรียกว่าลูกศรเนี่ยค่อนข้าง เอ้ยผมไม่ใช่ลูกศร <laughs> ลูกผมเนี่ยค่อนข้างย้อนศร <laughs> ต้องใช้คำนี้นะคะ เป็นเคสงานที่ลูกค้าเนี่ยมีลูกผมค่อนข้างเยอะ แล้วก็ลูกผมเนี่ยย้อนศรแล้วก็ชี้ๆออกมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้วิธีการตัดเนี่ยตรงลูกผมเนี่ย มันมีวิธีการอยู่นะคะทุกคนจริงๆจริงๆเคสงานที่ลูกผมย้อนศรเนี่ยเราต้องใช้เทคนิค หลายๆตัวเหมือนกันนะ เวลาที่ตกแต่งกรอบทรง เวลาที่ เราจะทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ผมตรงบริเวณลูกผมที่มันย้อนศรเนี่ย ให้มันดูสวยนะคะ อย่างเคสงานนี้ถือว่าปัญหาไม่เยอะนะ เพราะว่ามีปัญหาแค่ตรงบริเวณลูกผมที่มันย้อนศรเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าผมชั้น2ชั้น3ชั้น4เนี่ยเป็นผมที่ปลายงุ้มสวยอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเคสงานนี้เราแค่ ใช้แบตเตอเลี่ยนนะคะ ตกแต่งตอนท้ายอีกนิดนึงนะคะ ผมก็จะดูสวยเลยสำหรับเคสงานนี้นะ เพราะว่าผมลูกค้าก็ไม่ผ่านการยืดด้วยนะคะ คือสำคัญมากๆเลยผมบ๊อบเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อผมแบบตามธรรมชาติเลยนะคะ จริงๆตัดบ๊อบออกมาแล้วสวยกว่าผมที่ยืดตรงถาวรนะคะ เพราะว่าผมที่ยืดตรงถาวรเนี่ยมันจะมีความตรงทื่อเนาะ แล้วฐานของทรงบ๊อบเนี่ยเราต้องการให้ตัดออกมาแล้วเนี่ยดูทุยๆ แล้วก็ดูปลายงุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นผมที่ยืดตรงถาวรมาเนี่ยมันจะออกตรงแบบทื่อๆ มันจะไม่ค่อยงุ้มสวยเหมือนเนื้อผมตามธรรมชาตินะคะ ถ้าเนื้อผมตามธรรมชาติเนี่ยเวลาที่เราเป่านะคะ มันจะไปตาม ทิศทางลมใด แล้วก็ทิศทางมือของเราที่เราใช้มือเซตนะคะเนาะ เพราะฉะนั้น มีหลายๆคนที่ ถามว่าช่างขวัญ ผมธรรมชาติกับผมที่ยืดเนี่ยอันไหนตัดบ๊อบสวยกว่านะคะในส่วนตัวช่างขวัญเนี่ยช่างขวัญก็ขอบอกว่าเท่าที่ช่างขวัญตัดทรงบ๊อบมาเนี่ย ขวัญว่าผมธรรมชาติเนี่ยสวยกว่านะคะ มันจะมีความพลิ้วไปตามทรง นะคะของทรงบ๊อบเนาะ อย่างเคสงานนี้เนี่ยถือว่าสวยตั้งแต่ตอนที่ยัง ไม่เซ็ตทรงเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเคสงานนี้นะ อยู่บ้านก็สวยแน่นอนนะคะ สวยตามธรรมชาติแน่นอนนะคะ ยิ่งถ้าเรารู้วิธีการเป่าของทรงบ๊อบด้วยแล้วนะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยแทบจะไม่ต้องได้เข้าร้านเลยสำหรับคนที่ผมเหมือนนางแบบของเราแล้วมาตัดทรงบ๊อบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเป่าเสร็จแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญก็คือทรงบ๊อบเนี่ยเวลาที่เช็คทรงเนี่ยขวัญจะไม่ดึงแปรงเปียกแปรงกลมนะคะ เราจะใช้ลม กลางเนาะลมกลางของไดร์นะคะ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยขวัญใช้ลมเย็นให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพราะไม่อยากให้ลูกค้าร้อนบริเวณในส่วนของ หน้าหรือว่าข้างแก้มอะไรแบบนี้เนาะในส่วนของด้านหน้าเนี่ยช่างขวัญจะใช้ลมเย็นเป่าให้ลูกค้าเลย แล้วก็ในส่วนของด้านหลังขวัญใช้ลมกลางนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ใช้มือเซตเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คทรงตอนที่เรายังไม่ดึงแปรงเปียกแปรงกลมนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นทรงตอนที่ลูกค้าอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็จะได้เท่าที่เห็นอยู่ในร้านเลยเนาะ สิ่งสำคัญในการเช็คของทรงบ๊อบก็คือนะคะ เวลาที่เราตัดทรงเสร็จแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะเช็คทรงให้เราหวีจากขวาไปซ้าย แล้วก็ให้ลูกค้าเอียงนะคะ แล้วก็หวีจากซ้ายไปขวา แล้วก็ให้ลูกค้าเอียงเหมือนในคลิปนี้เนาะ แล้วเราก็เช็คกรอบทรงให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ากรอบทรงของทรงบ๊อบเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ให้ลูกค้าก้มเอียงนะคะ เยอะๆนะคะสำหรับทรงนี้นะ ลูกค้าก็อาจจะเมื่อยคอนิดนึงนะคะ แต่เพื่อที่เราจะได้ฐานทรงที่มันสวยเป๊ะเนาะ แล้วก็การลงเทคนิคนะคะ การลดเนื้อผม นะคะ การทำให้ผมบางผมผิว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ซึ่งทรงเนี้ยช่างขวัญก็มีสอนไว้ในคอร์สเรียนออนไลน์ของช่างขวัญอย่างละเอียดนะคะสำหรับทรงบ๊อบทุยเทน่านะคะ สังเกตว่าผมก็จะเริ่มสวยเป็นทรง มากขึ้นเนาะทั้งๆที่ยังไม่ได้เซตทรงเลยนะ นี่คือแค่ตกแต่งกรอบทรงก็ดูผมเนี่ยดูเป็นทรงสวยขึ้นมานะคะ เหมือนคล้ายๆเราไดเลยเนาะดูผิวเผินเหมือนเราไดทรงมาเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วยังไม่ได้เซตทรงเลยนะ ก็ถือเป็นทรงยอดฮิตของที่ร้านช่างขวัญอีกทรงหนึ่งนะคะ นี่เลยช่างขวัญก็บำรุงด้วยขวดสีม่วงนะคะ เซรั่มขวดสีม่วงตัวเดิมนะคะ ใส่ป้องกันความร้อน ช่วยให้ผมเซ็ตทรงง่าย ช่วยให้ผมนุ่มรื่น ขึ้นเงาง่าย แล้วก็ช่วยให้ผมเป็นทรงนะคะ เนี่ยเคสงานนี้มี ลูกผมค่อนข้างเยอะนะคะ ช่างขวัญก็เลยใช้แบตเตอเรี่ยนในการตกแต่งกรอบทรง ด้วยการเอาลูกผมด้านในออกด้วยนะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างกรรไกรกับแบตเตอเรี่ยนนะคะ เคสงานนี้เนาะเพราะว่าลูกผมที่ เล็กๆนะคะเขาเรียกว่าลูกผมที่เล็กๆเนี่ยเราก็ บางทีกรรไกรมันก็ ทำงานไม่ได้เท่าแบตเตอเรี่ยนเนาะพอแบตเตอเรี่ยนเนี่ยเราไถขึ้นไปเนี่ยมันจะ ดูสะอาดดูเกลี้ยงเลยในกรณีที่ลูกค้ามีลูกผมถึงตรงบริเวณ ต้นคอนะคะ หัวไหล่ประมาณแถวเนี้ยจะมีลูกผมที่ ยาวๆออกมาเนี่ย เราก็สามารถใช้แบตเตอเรี่ยนตกแต่งให้ลูกค้าได้ ผมที่ย้อนสอนข้างในนะคะ บางทีเราก็ต้องใช้แบตเตอเรี่ยนเนี่ย เกาเนาะใช้คำว่าใช้แบตเตอเรี่ยนเกาผมนะคะ สวยเลยนะคะทุกคนนี่เป็นขนาดยังไม่ได้เซตนะคะ ก็ดู ทุยสวยเนาะอันนี้เป็นทุยแบบกลางๆนะคะ เสร็จแล้วช่างขวัญก็มาหนีบเพียงเล็กน้อย ถ้าเราตัดผมไว้เข้าทรงดีแล้วเนี่ย เวลาลูกค้าอยู่ที่บ้านเนี่ย1เซตทรงธรรมชาติเองก็สามารถปล่อยได้สวยแบบตามธรรมชาติ ถ้าอยากให้สวยเป๊ะ ลูกค้าก็แค่เซตด้วยตัวหนีบอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ก็สวยเหมือนตอนเราอยู่ในร้านแล้วนะคะ เพราะว่าขวัญเองก็หนีบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองเนาะ ถ้าเราตัดผมไว้เข้าทรงดีแล้ว เราจะเซตทรงง่ายมากนะคะ เมื่อเซตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่เซรั่มเห็นไหมคะ เพื่อ เขาเรียกว่าผมที่มันโดนความร้อนปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเซรั่มเนี่ยเข้าไปบำรุงอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือก่อนเซตหลังเซตเนาะ เสร็จแล้วก็ต้องตกแต่งกรอบทรงให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะ ทรงบ๊อบเนี่ยถือเป็นทรงที่ละเอียดนะคะ ทุกคนดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ว่าจริงๆเป็นทรงที่ละเอียดแล้วก็ใช้เวลาในการตัดเนี่ยนานพอสมควรเลยนะคะ ถ้าจะได้ทรงบ๊อบที่เป๊ะๆนะ ก็ขอบคุณนางแบบมากๆเลยนะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญเนาะทำคลิปมาฝากทุกคนนะคะ ซึ่ง เพื่อนๆก็ชอบทรงบ๊อบแล้วก็ทรงบ๊อบเนี่ยเป็นทรงที่ยอดวิวแตะหลักล้านเยอะที่สุดเลยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปให้ช่างขวัญเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ